เด็กชายที่ถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดมิด ความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในอดีต แล้ววันหนึ่งเขาจะได้พบกับความจริงที่พลิกชีวิต ใครคือผู้ที่พรากทุกอย่างไปจากเขา ทำไมเขาถึงต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ เรื่องราวของการต่อสู้กับความสูญเสียและการค้นหาความรักที่แท้จริง ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดเผยความลับอย่าพลาดตอนจบของเรื่องนี้ ติดตามเรื่องราวของเด็กชายผู้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในตอนนี้ มั่นใจได้เลยว่าฮุกนี้จะช่วยให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นและอยากติดตามต่อจนจบ เด็กชายจนพลิกชีวิตหลังจากช่วยเศรษฐีนีหญิง เรื่องราวที่ซาบซึ้งในใจคนไทย แสงแดดยามเย็นสาดผ่านท้องฟ้าสีส้มแดง เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านหลังคาสังกะสีที่ผุพัง เด็กชายชื่อบอลนั่งอยู่ข้างกองขยะ เท้าเปล่าเหยียบลงบนพื้นกรวดร้อนเผา มือของเขาถือถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยขวดเก่า กลิ่นเหม็นของเศษอาหารคลุ้งไปทั่ว เหงื่อไหลตามหน้าผากเขาจนหยดลงพื้น ท้องร้องเสียงดัง แต่สายตายังจับจ้องถนนใหญ่ฝั่งตรงข้าม รถยนต์คันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็ว เสียงเบรกดังเอียดจนฝุ่นฟุ้งกระจาย หญิงชรานอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน คนรอบข้างต่างชะงัก แต่ไม่มีใครขยับ บอลยืนขึ้น หัวใจเต้นแรง ฝ่าเท้าเหยียบถนนร้อนระอุ เขาวิ่งไปยังร่างหญิงชรา ใบหน้าของเธอมีเลือดไหลซึมที่หน้าผาก ดวงตาหลับสนิท มือของเธอสั่นเล็กน้อย บอลก้มลง สัมผัสมือเธอด้วยความลังเล คุณยายได้ยินผมไหมครับ เสียงรถอีกคันเริ่มใกล้เข้ามา บอลหันมอง ไฟหน้ารถจ้าจนแสบตา เขาตัดสินใจดึงร่างหญิงชราออกจากถนน กล้ามเนื้อของเขาเกร็งแน่น ร่างเล็กของเขาสั่น แต่เขาไม่หยุด ล้อรถคันใหม่พุ่งผ่าน ห่างจากเขาเพียงไม่กี่นิ้ว กลิ่นยางไหม้โชยเข้าจมูก เสียงคนร้องตกใจดังระงม บอลทรุดลงข้างถนน หอบหายใจแรง มือเปื้อนเลือดของหญิงชรายังอยู่ในมือเขา เสียงไซเรนรถพยาบาลเริ่มดังใกล้เข้ามา ฝูงชนเริ่มมุงดู หญิงคนหนึ่งแต่งตัวเรียบหรูวิ่งเข้ามา เธอทรุดลงข้างร่างหญิงชรา แม่ แม่ฉันเธอร้องไห้ หญิงคนนั้นหันมามองบอล น้ำตาไหลอาบแก้ม สายตาเธอเต็มไปด้วยความขอบคุณและตกใจ เธอช่วยแม่ฉันไว้เหรอ บอลพยักหน้า ดวงตาเขายังเต็มไปด้วยความตกใจ มือสั่น ริมฝีปากแห้งผาก หญิงสาวจับไหล่เขา เธอชื่ออะไรลูก แต่บอลยังพูดไม่ออก สมองเขายังจมอยู่กับภาพรถที่แล่นเฉียดร่างเขาไป กลิ่นเลือดยังติดอยู่ในจมูก เสียงเบรกยังดังก้องอยู่ในหัว เขาหันไปมองหญิงชราที่ยังหมดสติ ความกลัวกัดกินหัวใจ แต่เขาก็ไม่ร้องไห้ หญิงสาวเรียกรถพยาบาลให้เร่งมือ เสียงล้อเปลหามดังเอียดอาด ร่างของหญิงชราถูกยกขึ้น สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เด็กชายคนนี้ ขณะที่ไฟรถพยาบาลหายลับไปในค่ำคืน หญิงสาวยังยืนข้างเขา ใบหน้าของเธอเริ่มนิ่งขึ้น เธอช่วยชีวิตคนสำคัญที่สุดของฉัน น้ำเสียงเธอสั่น ฉันไม่เคยลืมนี่แบบนี้ได้เลย บอลยังคงนิ่ง สายลมเย็นพัดผ่าน กระท่อมหลังเล็กที่เขาเรียกว่าบ้านยังอยู่ที่เดิม หญิงสาวหยิบบางสิ่งออกจากกระเป๋าถือ มันคือซองสีทอง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะยื่นให้เขา แสงไฟส่องลงบนใบหน้าของบอล เขารับซองนั้นไว้ เปิดออกอย่างระแวดระวัง ข้างในไม่ใช่แค่เงิน แต่มันมีบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ในซองมีรูปถ่ายของเขา ตอนเด็กกว่านี้หลายปี อยู่ในอ้อมแขนของหญิงชราที่นอนหมดสติบนเปลหามเมื่อครู่ บอลมองภาพนั้น ดวงตาเบิกหญิงคนนั้นคือยายของเขาเอง ภาพในหัวพลันแจ่มชัด วันหนึ่งในอดีต ที่เขาถูกพรากจากเธอโดยไม่มีคำอธิบาย เสียงร้องไห้ของเด็ก กลิ่นยาในโรงพยาบาล มือของยายที่เคยกุมมือเขาไว้แน่น ก่อนที่เขาจะถูกพาตัวออกไปโดยชายแปลกหน้า บอลเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอเป็นใครครับ เขาถามด้วยเสียงแผ่ว หญิงสาวยิ้มเศร้า น้ำตาเอ่อคลอ ฉันคือพี่สาวของเธอ บอลนิ่ง ดวงตาเขาหยุดกระพริบ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน แม่ของฉันหมายถึงแม่ของเธอด้วย หญิงสาวพูดเบา ฮ่าฮ่าแต่คำพูดนั้นกลับดังก้องในใจบอล เขาสูดลมหายใจลึก กลิ่นควันรถยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ โอบไหล่เขาไว้แน่น ฉันตามหาเธอมานานมาก เสียงเธอสั่นระริก บอลหลับตาลง ภาพอดีตไหลกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของแม่ กลิ่นข้าวสวยร้อน ฮ่าฮ่ามืออบอุ่นของยายลูบหัวเบา ฮ่าฮ่าเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง สายตาแข็งแรงขึ้น ผมอยากกลับบ้าน หญิงสาวพยักหน้า น้ำตาเธอไหลซึม มือของเธอกุมมือเขาแน่น ท้องฟ้าเริ่มมืด แสงไฟริมถนนเปิดขึ้นทีละดวง แต่ในใจของเด็กชายกลับสว่างขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงรถคันหนึ่งแล่นมาจอดใกล้ ฮ่าฮ่าประตูถูกเปิดออก เบาะหลังมีผ้าห่มผืนนุ่ม กลิ่นหอมของน้ำหอมจางๆลอยเข้าจมูก หญิงสาวพาเขาขึ้นรถ บอลหันไปมองกระท่อมหลังเล็กอีกครั้ง ที่นั่นไม่มีใคร มีเพียงความว่างเปล่า เขาเบือนหน้ากลับ ปล่อยให้ความทรงจำเหล่านั้นอยู่ข้างหลัง รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากตรอกแคบ ไฟหน้าส่องทางข้างหน้า หัวใจของเขาเริ่มอบอุ่น แต่บางสิ่งก็ยังตะโกนอยู่ในใจ คำถามหนึ่งผุดขึ้นมา ถ้ายายยังจำผมได้ทำไมยายไม่ตามหาผม หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ จากนั้นจึงเอื้อมมือไปจับมือเขาอีกครั้ง บอลหันขวับไปมองใบหน้าของเธอ แสงไฟจากถนนข้างทางสะท้อนในดวงตาของเขา ข้างในเต็มไปด้วยความสับสน ทั้งหมดหมายความว่าอะไรครับ เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน หญิงสาวหลับตาลง briefly สูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นไหว วันนั้นวันที่เธอหายไป มันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุ บอลขมวดคิ้ว ฝ่ามือเขาเย็นเฉียบ รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกบีบออกจากอก หญิงสาวหันกลับมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่ของเราเชื่อว่ามีใครบางคนจงใจแยกเธอออกไป เสียงเครื่องยนต์กลบความเงียบ แต่หัวใจของบอลเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ใคร เขาถามคำเดียว แต่เต็มไปด้วยพันคำถามในใจ หญิงสาวมองเขานิ่ง ก่อนจะพูดชื่อที่บอลไม่เคยลืม ลุงธนา เลือดในกายของบอลเย็นวาบ มือกำแน่น ดวงตาเบิกกว้าง ลุงธนา คนที่เขาเคยอยู่ด้วย คนที่มักพูดว่าพ่อแม่เธอไม่ต้องการเธอแล้ว คนที่เคยตีเขา คนที่เคยยิ้มเวลาบอลร้องไห้ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เสียงของบอลเริ่มสั่น ในอกมีทั้งโกรธทั้งเจ็บ หญิงสาวหลบตา เขาต้องการเงินของแม่ เธอคืออุปสรรคเดียวที่ขวางเขาไว้ บอลหลับตา ความมืดปกคลุมในใจ แต่ภายในมืดมานั้น มีไฟบางอย่างเริ่มปะทุ ผมอยากเจอเขา เสียงเขาแข็งขึ้น ไม่มีความกลัวอีกต่อไป หญิงสาวพยักหน้า รถเริ่มเลี้ยวเข้าสู่ถนนใหญ่ ตึกสูงสว่างไสวด้านหน้า ปลายทางที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้กลับไป คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เธอกล่าวช้า ฮ่าฮ่าบอลมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟระยิบระยับผ่านสายตา แต่ในใจเขามีเพียงเงาของอดีต ที่กำลังจะเผชิญหน้าอีกครั้ง ดวงตาของเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอพูดเสียงเบา เธอจะต้องได้รู้ทั้งหมด กว้าง ความทรงจำที่ลืมไปนานไหลกลับมาเหมือนสายน้ำบ่า เสียงฝนตกเสียงร้องไห้ ภาพเตียงโรงพยาบาล หญิงคนนั้นคือ รถแล่นเข้าสู่เขตชานเมือง ถนนเริ่มแคบลง เงาของต้นไม้ริมทางทอดยาวใต้แสงไฟ บอลจ้องมองออกไป ภาพบ้านไม้เก่าที่เขาเคยอยู่ผุดขึ้นในหัว เสียงบานประตูไม้เอียดอาร์ต กลิ่นสนิมจากกุญแจเก่า เสียงฝีเท้าหนักของลุงธนาในค่ำคืน หญิงสาวหยุดรถหน้ารั้วบ้านหลังหนึ่ง มันดูใหญ่โต แต่เงียบผิดปกติ ที่นี่เหรอครับ บอลถามเสียงแผ่ว เธอพยักหน้า เขายังอยู่ที่นี่ และเขายังไม่รู้ว่าเธอกลับมา บอลกลืนน้ำลาย ฝ่ามือเปียกชื้น แต่เขาเปิดประตูรถออก กลิ่นหญ้าชื้นโชยเข้าจมูก อากาศเย็นเยือก หัวใจเขาเต้นรัว ประตูเหล็กเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงสนิมดังแกรก ฮ่าฮ่า บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีด ไฟหน้าบ้านสว่างเพียงดวงเดียว เงาใครบางคนเคลื่อนไหวหลังผ้าม่าน หญิงสาวเดินข้างบอล มือของเธอกุมมือเขาไว้แน่น ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ เสียงเปิดประตูดังขึ้น ลุงธนา ชายร่างใหญ่ผมงอกบางส่วน ใบหน้านิ่งเฉย แต่แววตาแหลมคม เขาชะงักเมื่อเห็นบอล ดวงตาเบิกกว้าง นี่มัน แก บอลยืนนิ่ง แสงไฟจับใบหน้าของเขาเต็ม ฮ่าฮ่า ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบที่ทรงพลัง ลุงธนาก้าวถอย ดวงตาเขาสั่นไหว เหมือนเห็นผีในอดีตกลับมาเยือน หญิงสาวพูดขึ้น เสียงเรียบแต่เยือกเย็น เขาจำได้แล้ว ลุงธนาเหลือบมองทั้งคู่ ริมฝีปากเริ่มสั่น เหงื่อผุดบนหน้าผากแม้ในอากาศเย็น บอลขยับเข้าไปใกล้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม และลุงธนาถอยหลังอีกก้าว ชนเข้ากับขอบประตู มือกำลูกบิดแน่น สายตาวอกแวกเหมือนกำลังหาทางหนี บอลก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเขาหนักแน่นบนพื้นกระเบื้องเก่า บอกผมมา เสียงเขาเยือกเย็น คุณทำอะไรกับแม่ผมกับยายผมกับผม ลุงธนาสูดลมหายใจแรง แต่เสียงที่เปล่งออกมาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มันไม่ควรเป็นแบบนี้ หญิงสาวพูดแทรก น้ำเสียงชัดเจน แต่คุณทำให้มันเป็นแบบนี้ เงาสะบัดจากโคมไฟเพดานไหววูบ ลุงธนาหันไปมองบอลอีกครั้ง แววตาเริ่มเปลี่ยนจากตกใจเป็นป้องกันตัว แกไม่เข้าใจ แม่ของแกเธอไว้ใจผิดคน ฉันแค่พยายามปกป้องทุกอย่างที่ควรเป็นของครอบครัวเรา บอลนิ่ง คิ้วขมวด หมายความว่าอะไร ลุงธนากำหมัด เสียงเริ่มดังขึ้น แม่ของแกตั้งใจจะยกทุกอย่างให้แกตั้งแต่เด็ก บ้านที่ดินธุรกิจทั้งหมด หญิงสาวจ้องเขาเขม็ง และนั่นคือเหตุผลที่คุณเอาตัวเขาไป แยกเขาออกจากเราเหมือนเขาไม่มีตัวตน ลุงธนาหลบตา เงียบไปชั่วครู่ แล้วพูดเบา ฮ่าฮ่า ใช่ ถ้าไม่มีเขาฉันก็จะได้ทุกอย่าง บอลรู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดไปชั่วขณะ หัวใจเขาเต้นรัว เสียงในหูอื้ออึง อากาศรอบตัวเย็นเยียบจนขนลุก เขามองชายตรงหน้า คนที่เคยบอกว่าเขาเป็นภาระ คนที่ทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีใครต้องการ หญิงสาวพูดเสียงเย็น คุณโกหกแม่เรามาตลอด คุณบอกว่าน้องชายฉันตายแล้ว ลุงธนาไม่ตอบ เพียงนั่งลงช้าๆบนเก้าอี้ไม้ สีหน้าสิ้นหวัง มือกุมหน้าไว้แน่น บอลยังยืนอยู่ที่เดิม ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ ในหัววงเวียนด้วยคำโกหกและความจริงที่เพิ่งได้รับ หญิงสาวเอื้อมมือแตะไหล่เขา ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว ไม่มีใครพรากเธอไปได้อีก บอลสูดลมหายใจ ตาเริ่มมีน้ำเอ่อ แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด มันคือหยดน้ำของการกลับมามีตัวตนอีกครั้ง หลังจากถูกลืม และถูกทำให้เชื่อว่าไม่มีค่า เขาก้าวเข้าไปใกล้ลุงธนา แววตาแน่วแน่ ไม่มีความกลัว ไม่มีความสระแอผมให้อภัย เสียงของบอลชัดเจน ไม่ดัง แต่หนักแน่นจนทั้งห้องเงียบกริบ ลุงธนาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาแดงก่ำ เหมือนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน หญิงสาวเบิกตากว้าง มองน้องชายอย่างไม่ละสายตา ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่มีคำพูดใดออกมา บอลยังคงยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นช้าลง เหมือนยกภูเขาออกจากอก ผมให้อภัยไม่ใช่เพราะคุณสมควรได้รับมัน แต่เพราะผมไม่อยากแบกความเกลียดไปตลอดชีวิต ลุงธนานั่งนิ่ง มือของเขาสั่น น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนมือ เขาไม่พูดอะไรอีก หญิงสาวเดินเข้ามาหา โอบไหล่น้องชายไว้แน่น ทั้งสองยืนอยู่เคียงกัน เบื้องหน้าอดีตที่โหดร้าย เบื้องหลังคือคืนวันที่ไม่มีใครแก้ไขได้ แต่ตรงหน้าคือชีวิตใหม่ คือการเริ่มต้น คือการกลับมาเป็นครอบครัว เสียงนาฬิกาไม้ในห้องดังติ๊กตอก ช้าหนัก เหมือนย้ำเตือนว่าเวลาไม่เคยหยุด แต่หัวใจของเด็กชายที่เคยถูกลืม ตอนนี้กำลังเต้นอย่างมั่นคง ในบ้านหลังเดิม ในอดีตที่บอลหันไปมองรอบบ้าน ผนังไม้เก่าที่เคยเป็นภาพหลอนในฝันร้าย ตอนนี้กลับดูเงียบสงบ เขาเดินช้าๆผ่านโถงทางเดิน มือแตะเบาๆบนกรอบรูปเก่า ฝุ่นจับแน่นแต่ภาพยังชัด ภาพครอบครัวที่เขาไม่เคยเห็นในความทรงจำ ใบหน้าของแม่ แขนที่โอบพี่สาวไว้แน่น และเขาเด็กชายคนเล็กในอ้อมแขนของยาย หัวใจอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด แม้ทุกอย่างจะผ่านไปนาน แม้รอยแผลจะยังไม่จาง แต่เขารู้ เขาไม่ได้ถูกลืม เขาไม่ได้ไร้ค่า หญิงสาวเดินเข้ามาข้างหลัง เราจะกลับบ้านกันพรุ่งนี้ เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่า บอลพยักหน้า สายตามองออกไปยังหน้าต่าง ท้องฟ้ายามค่ำคืนพราวด้วยแสงดาว เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังยาว ความเจ็บปวดไม่อาจหายไปในคืนเดียว แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องเดินลำพังอีกต่อไป หญิงสาวจับมือเขาไว้แน่น ลมหายใจสองสายประสานกันในความเงียบ ในค่ำคืนที่อดีตถูกเปิดเผย ความรักของครอบครัวได้ฟื้นคืน และหัวใจของเด็กชายผู้นั้น ที่เคยแตกสลายกำลังกลับมามีชีวิตอีกครั้งน่าถูกเปิดเผย และในอนาคตที่เขาเลือกด้วยตัวเอง คนมีเพียงคำเดียวที่เขาต้องการพูด คำที่หนักแน่น และมีพลังมากที่สุดในชีวิตของเขา หามจริงที่เขากำลังจะได้ยิน อาจเปลี่ยนทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อมาตลอดชีวิต บอลยังคงยืนนิ่ง มองภาพในกรอบนั้นอยู่นาน แสงจากโคมไฟสาดลงบนใบหน้าเขา สะท้อนเงาที่เติบโตขึ้นจากความเจ็บปวด ผมจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับแม่ เขาพูดเบา ฮ่าฮ่าเหมือนสารภาพกับตัวเอง หญิงสาวพยักหน้า แต่เธอไม่เคยลืมเธอเลย แม่เขียนจดหมายถึงเธอทุกปีถึงแม้จะไม่มีที่ส่งไป บอลหันมามองเธอ แววตาสั่นไหว จดหมายอยู่ที่ไหน เธอหยิบกล่องไม้เล็กๆจากกระเป๋า กล่องเก่าแต่ถูกเก็บรักษาอย่างดี เธอเปิดฝากล่อง กระดาษหลายแผ่นวางทับซ้อนกัน บางแผ่นมีคราบน้ำตา บางแผ่นสีจางจากกาลเวลา บอลหยิบขึ้นมาอ่าน ถึงลูกแม่ไม่ว่าวันนี้ลูกจะอยู่ที่ไหน เขาอ่านไม่จบ เสียงสั่นจนกลืนคำไม่ลง มือกำกระดาษแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวกอดเขาแน่น ไม่มีคำพูดใดอีก เพียงการกอดที่แทนทุกความคิดถึง ทุกปีที่สูญเสีย และทุกคำที่ไม่เคยได้พูดออกไป ลมหายใจของบอลสั่นเครือ แต่มั่นคงขึ้นทุกที เมื่อเขาได้ยินเสียงแม่ในตัวอักษร เมื่อเขาได้สัมผัสความรักที่ไม่เคยจาง ค่ำคืนนั้น ในบ้านที่เคยมีแต่เงา ตอนนี้เต็มไปด้วยแสงอุบลนั่งลงบนพื้นไม้เย็น ฮ่าฮ่า กล่องจดหมายยังวางอยู่ตรงหน้า เขาไล่นิ้วไปตามลายมือของแม่ คมชัด งดงาม แม้จะสั่นเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า เขาหยิบจดหมายอีกฉบับขึ้นมา เปิดอ่านอย่างช้า ฮ่าฮ่าลูกแม่แม่ฝันถึงลูกทุกคืน แม่เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้เจอกันอีกครั้ง ประโยคนั้นแทงลึกถึงหัวใจ บอลกำกระดาษแน่น เหมือนกลัวว่ามันจะหายไปจากมือ หญิงสาวนั่งข้างเขา มองน้องชายอย่างอ่อนโยน แม่รอเธอจนวินาทีสุดท้าย บอลหันมามอง ใบหน้าเปียกน้ำตา แต่แววตาชัดเจนขึ้น ผมจะไม่ให้ความรักของแม่สูญเปล่า เขาพูดช้า ฮ่าฮ่าผมจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด เพื่อเธอ หญิงสาวพยักหน้า เธอเอื้อมมือไปหยิบจดหมายฉบับสุดท้าย สีจางเกือบซีด แม่เขียนก่อนจากไป3 วัน บอลรับมาไว้ในมือ เขาเปิดออกอย่างระมัดระวัง อ่านทีละคำ ถ้าลูกได้รับจดหมายฉบับนี้แสดงว่าแม่ไม่อยู่แล้ว แต่อย่ากลัวนะลูก เพราะแม่จะอยู่ในหัวใจลูกเสมอ เขาเม้มปากแน่น กลั้นเสียงสะอื้น จดหมายสั่นไหวในมือ แต่ใจของเขาแข็งแรงขึ้น หญิงสาวลุกขึ้นยืน ยื่นมือให้เขา ไปกันเถอะ บอลจับมือนั้น ลุกขึ้น หัวใจยังหนัก แต่ฝีเท้าเริ่มมั่นคง คืนที่ยาวนานใกล้จะสิ้นสุด แสงแรกของเช้าเริ่มทอขึ้นนอกหน้าต่าง อากาศเย็นพัดเข้ามา แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่าน ปลุกบรรยากาศในบ้านไม้เก่าให้เปล่งประกาย กลิ่นหอมของดอกไม้จากสวนด้านนอก ลอยมากับลมอ่อน ฮ่าฮ่าบอลยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเล็ก ฮ่าฮ่าห้องที่เคยเป็นของเขา ห้องที่เคยมีเพียงเงาของอดีต ตอนนี้มีชีวิตใหม่รออยู่เบื้องหน้า เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด ยืดตัวหน้ากระจก ดวงตาคู่นั้นยังคงมีร่องรอยของคืนที่ผ่านมา แต่ลึกลงไป เต็มไปด้วยความมั่นใจที่ไม่เคยมี หญิงสาวยืนรอเขาที่หน้าบ้าน ในมือของเธอคือกรอบรูปครอบครัว เธอยิ้มให้น้องชาย ยิ้มที่อบอุ่นเหมือนแม่ที่เคยยิ้มในภาพ พร้อมหรือยัง เธอถามเบา ฮ่าฮ่าบอลพยักหน้า พร้อมที่สุดในชีวิต ทั้งสองเดินออกจากบ้าน ทิ้งเงาของความเจ็บปวดไว้ข้างหลัง ไม่ใช่เพื่อจะลืม แต่เพื่อให้อดีตได้พัก และให้หัวใจได้เดินหน้าต่อ รถแล่นออกจากลานบ้าน ผ่านต้นไม้ใหญ่ที่เคยเงียบงัน วันนี้ลมพัดใบไม้ไหว เหมือนทักทาย เหมือนอวยพร บอลมองกระจกหลัง เห็นเงาบ้านค่อยๆเลือนหายไป เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่าแม่ครับ ผมกลับมาแล้ว และผมจะใช้ชีวิตนี้อย่างที่แม่หวังไว้ เสียงลมหายใจเขาสม่ำเสมอ ไม่มีความกลัวไม่มีคำถาม มีเพียงเส้นทางใหม่ ที่เด็กชายผู้เคยสูญเสียทุกอย่าง ได้ก้าวเดินอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรัก และศรัทธาในตัวเองที่เพิ่งถูกค้นพบ จบบริบูรณ์ ต่อภายในอกของเด็กชายคนนั้น อบอุ่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นอกของความจริง และความรักที่ไม่เคยจากไปไหนเลย